กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Black Myth Wukong นะครับ หรือตำนานแห่ง Wukong นะครับ ตัดสินใจซื้อ พี เอส ห้า ก็เพราะไอ้เกมเวนเนี่ยแหละ หลายคนบอกว่าเป็นเกมที่แม่งโคตรหัวร้อนเลย เพิ่งจะได้เล่นเหมือนกัน เล่นมาถึงบทที่สองแล้วเพิ่งมาถ่าย แต่วันนี้เราจะมาสู้กับบอสศิลา ต้องรักษาระยะห่างที่หนึ่งดู skill นะครับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วขั้นแท็กเข้าไปนะครับครับตีสองสามทีได้หนึ่งเคาน์เตอร์ไหมไม่ได้ครับ ออกมาก่อนอ่าเดี๋ยวรอมันชาร์จแล้วเข้าไปใหม่เข้าไป เออหนึ่งสองได้ combo ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมลบโดนอืมหลบไม่ทันนะครับ มันเร็วอยู่นะ เดี๋ยวรอ โดดฟึบฟึบอ่ะอืมปึ๊บปึ๊บอืมเติมเลือดหน่อย เติมเลือดเรียบร้อย ลุยกันต่อปึ๊บอืมโดนอีกแล้วหนึ่งหนึ่ง combo ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้หนึ่ง combo ครับ อืมหลุดออกมาก่อน ต้องรักษาระยะนิดนึงนะครับ ลบ ลบ ผม up skill มาถ้าเกิดว่าเราหลบแบบ perfect หลบเนี่ย มันจะได้หลอดพลังข้างล่างมุมขวาล่าง แล้วเราจะตีหนักอย่างนี้ เราจะทำให้ดูปึ๊บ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 ตีหนักครับตึมดูนี่ครับ เห็นไหมครับ พอตีหนักเนี่ยมันจะ stun ไปนะครับ เราก็จะเข้าไปใส่หนึ่ง combo ได้ อ่า แล้วก็ถอยออกมา มาเด้ก็มาดิครับ เริ่มชาร์จแล้วถอยก่อน ไม่ทัน ต้องเอาคืนครับ ต้องเอาคืน หลบก่อนหลบก่อน ตั้งหลักก่อน หนึ่ง สอง ใช้ skill แข็งปึ๊บ เรียบร้อยครับ หนึ่ง combo จัดไปครับ หนักหนักหนึ่งทีโดน stun ตีอีกหนึ่งชุด จัดไป ตีแล้วถอย ถอยออกมาตั้งหลัก มาแล้วลูกสมุน ต้องใช้ skill วิญญาณ skill เนี่ยมาเราจะทิ้งตัวเราไว้ที่จุด เห็นไหมมันจะไปตีเรา อ่าเราก็ใส่เลยครับ หนึ่ง combo ได้ไหม ถอย ถอย ตั้งหลักรอพุ่งมา พุ่งมาแล้วลบปุ๊บ จัดไปครับ ตีหนึ่ง combo ครับ ได้ไหมครับ ลบปุ๊บ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน มา อะไร ตึ๊บ ลบปึ้ง ตี ชาร์จ ถอยเข้าไปครับ หนึ่ง combo จัดไปไอ้หนู อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย โดน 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 ดอกนี้แรง แรง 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 เติมยา กระชากวิญญาณก่อน กระชากวิญญาณก่อน นี่จัดไปหนึ่งดอก อึ๊บ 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 หนึ่ง combo เลย อือไม่ทันชาร์จ อือโอ้แรง แรง แรง ยาจะหมดแล้ว นี่ฮะ perfect หลบ นี่ แล้วก็แช่แข็งเลย จังหวะนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดอ่ะหนึ่ง combo ไปก่อน หนึ่ง combo ไปก่อน อือไม่ทัน